ตอนนี้กูตะกายน้ำ เหมือนหมาจะกำลังจะจมน้ำช่วยกูหน่อยเถอะอาผ่านอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
นั่นไม่เสียเวลาไอ้เหี้ย
โทษโทษพี่บ้าไปเนี่ย เฮ้ย
วัตถุดิบรองของพี่อิฐก็คือคำว่า
ตอนเราอยู่ด้วยกัน ฉันคงไม่มันใช่ไหม
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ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 พี่น้องสวัสดีครับ
ไหวมานะครับ พูดเองนะ
ปกติรับทราบแต่งเพลงไหมฮะ
นี่นี่เท้าแต่ง
แต่งหญิง
ไม่ใช่แต่งเพลงนี่แหละ
ไม่ได้ชงโทษที
ไม่แต่ว่าผมชอบแต่งเล่นกับไอ้หลุยเวลาไปถ่ายรายการท่องเที่ยวเงี้ยเอ้ยอยู่ดีอยากถ่าย เอ็ม วี กันแต่งเพลงกันมาสักเพลงเนี่ยฮ่าๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีชิ้นงานเป็นของตัวเองไหมพี่
โอ้เรียกว่าชิ้นงานเนี่ยไปดิ
ได้ผมดูอยู่
เขาเป็นแฟนคลับวงจอมอุบาท
น่าสงสารที่ไหน
เอ็ม วี ที่พี่แบบถอดเสื้อเลย
โอ้โหนี่ดูจริงด้วยนี่ดูจริง
ใครที่ไม่เคยดูเพลงตามสั่งนะฮะดูกติกาก่อนเลยครับ
กติกาผู้เข้าแข่งขันจะต้องช่วยการแต่งเพลงตามสั่งจากวัตถุดิบหลักวัตถุดิบรองหรือ keyword บังคับและเมนูหรือคอนเซปต์เพลงให้กลมกล่อมโดยจะมีการสุ่มลำดับในแต่ละรอบไปในแต่ละรอบมีเวลาแต่งเพลงครั้งละหนึ่งนาทีผู้เข้าแข่งขันสามารถขอ challenge ได้หากคิดว่าแต่งท่อนนั้นไม่ผ่านผู้ที่แพ้ในการ challenge จะถูกลงโทษ
กลับมาแล้วเข้าใจไหมพี่พอดูกติกาเมื่อกี้แล้ว
ครับผม ครับผม มนุษย์เราไหลตามอยู่แล้ว
เมนูของเราวันนี้ก็คือไม่มีคำลาแต่รู้ว่าต้องไป
ไม่ต้องเขียนไม่ต้องเขียนมันมีขึ้นให้ข้างบน
มองไม่เห็นอ่ะ สายตาสั้นไปทำไม
ไม่มีคำลาแต่รู้ว่าต้องไปหมายถึงว่าตัวเราเองนี่แหละที่ เราไม่รู้จะลายังไงแต่รู้แล้วว่าเราอยู่ไม่ได้แล้ว
โจทย์งี้คือไม่ดีแล้วเนี่ยเพราะมันต้องอธิบายไงของดีไม่ต้องอธิบายเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนโจทย์เหรอ เปลี่ยนโจทย์เปลี่ยนโจทย์ตอนนี้เหรอ
เปลี่ยนกูออกไปเนี่ย
ผมถามจริงถ่ายมาประมาณครึ่งชั่วโมงใช้ได้กี่นาที
ผมถึงบอกไงว่าไอตอนหัวน่ะเก็บไว้ก่อนไม่งั้นพูดไม่พอ
ไม่ต้องสงสัยนะครับที่พี่ปองไม่พูดเพราะว่าไมค์ยังเสียอยู่ใช่ไหมฮะ
หายแล้ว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 
งั้นเดี๋ยวเราไปฟัง backing track ก่อนแล้วกัน
คนอะไรไม่
ไม่ใช่ เลี้ยงส่งให้ความหนาวความเศร้า
เอาเจ็บ
กูก็จะไปเพลงอื่นแล้ว
เรามาถึงโจทย์ของเรากันดีกว่า และวัตถุดิบหลักของเราวันนี้ก็คือนี่ฮะลองทายดูซิว่าอะไร
เอ่อยางลบปะ
ไม่ใช่ โถ่เอ้ยวัตถุดิบหลักของเราคือรถยนต์ครับผมเพลงวันนี้จะเกี่ยวกับรถยนต์วัตถุดิบรองของเราก็จะเกี่ยวกับรถยนต์นี่แหละให้เกียรติแขกรับเชิญเราเป็นคนจับก่อนครับว่าสีไหนจะเป็นคนแต่งคนแรก
สี สีชมพูป่ะครับชมพู
สีม่วงค่ะ
ม่วงแห่อะไรชมพู
อันนี้เขาบอกม่วงจริง
อ้าวมึงเลยถ้าเทียบเอา
วัตถุดิบรองที่พี่ต้องใช้นะครับต้องมีคำว่ารถครับ
เฮ้ยจับเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตายแล้วมึง
เฮียตายนะกู
ไม่มีคำลา
แต่รู้ว่าต้องไป
เดี๋ยวเดี๋ยวผมยังยังยังคิดอะไรไม่ออกเลยอะ
ท่อนเดียวนะเฮ้ย
อ่ะ
เออเออเออ
นั่งอยู่บนรถแล้วเตรียมใจ ว่าเธอคงเข้าใจ
เฮ้ย ผมชอบ
กูยังไม่เข้าใจเลย
ใครได้ต่อไปปวดหัวดินะเฮียเข้าใจเฮียอะไรวะ
มันเป็นประโยคปลายเปิดไง
ผ่านผ่านผ่านไหมผ่านไหมเป็นอะไรพี่ เขาผ่านอยู่ไปไหนพี่ ฮึบ เข้าพี่เลย
นี่ไง
อธิบายเลยฮะ
ช่วยอธิบายหน่อยครับ
ตายหาแล้ว
ส่วนวัตถุดิบรองของพี่เคนก็คือเดินทางนะ
อยู่บนรถแล้วเตรียมใจ ว่าเธอคงเข้าใจ
กดดันเหมือนกันนะ กดดันเหมือนกันนะ
เรามาป่วนไงถ้าเขาแบบเป็นปุ๊บมันจะง่ายไปเรามาทำให้เพลงมันปั่นป่วนแล้วพี่เขาต้องตบ
ช่วยกันตบ
โอ้
นั่งอยู่บนรถแล้วเตรียมใจ ว่าเธอคงเข้าใจ
ว่าการเดินทางที่ต้องไป เธอคงเข้าใจ
เดี๋ยวโอ้โหตอนนี้กูไม่เข้าใจแล้ว
หวังว่าเธอคงเข้าใจอ่ะ
อ่ะมึงถามทุกคนที่เข้าใจไหม
คือคาดหวังว่าเธอต้องเข้าใจอ่ะนึกออกว่าที่ฉันหายไปอ่ะเพราะว่าอันนี้มันคือเตรียมใจแล้ว เธอคงเข้าใจแล้วก็งงมาตั้งแต่ประโยคแรกแล้วแต่ไม่เป็นไรการเดินทางของฉันเนี่ย ที่ฉันหายไปอ่ะเธอก็คงเข้าใจแหละ ว่าหวังว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใครไม่ผ่านไม่ต้องยกมือ
ไอ้เหี้ยเล่นมุกกูเลย
แต่ผมชอบนะมันเหมือนมันย้ำน่าน่าสนใจก็อีก
ไม่ต้องช่วยเขา
ไอ้ผมชอบจริง
ให้เหอะให้เหอะเมมจะเต็มแล้ว
เหี้ยเดี๋ยวเป็นเมม
ลองดูเผื่อมันจะเป็นอะไรขึ้นมาได้เราต้องลองออกนอกกรอบตอนนี้กูตะกายน้ำอยู่ เหมือนหมาจะกำลังจะจมน้ำช่วยกูหน่อยเถอะ
ใครให้ผ่าน ยกมือ
ต้องผ่านแหละต้องผ่านแหละครับ
ได้อยู่นะ
ชอบชอบ
หมดอนาคตทางดนตรีกู
เอามาทิ้งรายการนี้
เมื่อกี้พี่ผมนั่งฟังซ้ำๆนะนั่งอยู่บนรถแล้วเตรียมใจว่าเธอชอบก้าว
เฮ้ย
เพลงมันจะไปอีกทางนึงเลย
ผมนี่แต่งต่อได้เลยนะปวดคอเจ็บแขนไม่เป็นไร
ถ้า topic นี้ <laughs> พี่ป๋อมชอบ
ไปตัวไปทั้งช่อง
เอาผ่านครับ
เย้ อ้าวยังไม่เฮ้แบบเสียงในห้องส่งอะไร
แดงว่ะ
ของผมเหรอ
ซึ่งวัตถุดิบรองของลุงนะครับก็คือคำว่าระยะ
ไอ้เหี้ยโคตรยากกูจะไปเอาเอาไปลงตรงไหนวะเหี้ยคำสั้นด้วย
ว่าระยะที่ต้องไปเธอคงเข้าใจ
ขอบคุณใช้เลย
เสร็จแล้วโอ้
ยังไม่เสร็จแค่จำดนตรีได้เฉย
ถ้าได้ท่อนหนึ่งก็สบายใจแล้ว
เดี๋ยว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 มาอีก
ผมชงเนื้อเรื่องใหม่ให้พวกคุณเลย
เนื้อเรื่องเก่ากูยังไม่เข้าใจเลยไปเนื้อเรื่องใหม่
ว่าการเดินทางที่ต้องไป เธอคงเข้าใจ
และยะทางที่ไปบ้านเธอ มันช่างแสนไกล
อ้าวไหนบอกว่าไม่มีคำลาแล้วจะไปหาเขาทำไมอ่ะมันต้องหายไปเลยไม่ใช่หรอ
ไปส่งเขาไง
อ๋ออาจจะนั่งอยู่ในรถด้วยกัน
อันนี้อันนี้รู้สึกเหมือนแบบ long distance relationship แล้ว
ไปส่งบ่อยๆกูไม่ไหวแล้วไม่มีคำลาแต่รู้ว่าต้องไป
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่จ๊อบใจเย็น
ผมเสลดขึ้นคอยเฉย
อ่ะใครให้ผ่านยกมือ
เพลงนี้มันจะแบบประหลาดที่สุดในโลกแล้วอ่ะ
เอาเดี๋ยว
ซึ่งวัตถุดิบรองของพี่จ๊อบก็คือคำว่าสบาย
กำลังอึดอัดเลย
จะมาสบายยังไงวะเนี่ย
ด้วยไปบ้านเธอ มันช่างแสนไกล
ไปสบาย
ไอ้เหี้ยหมดไปห้อง
I love rock and roll นะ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  I love rock and roll ปึ๊บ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 อ่ะ
โอเคน่าจะพอได้ฮะ
ระยะทางที่ไปบ้านเธอ มันช่างแสนไกล
แต่เธอจะไปตามสบายฉันไม่เข้าใจ ก็คือว่ามันน่าจะมีการบอกลาแล้วครับแล้วเราก็ยอมรับว่าโอเคเธอจะไปแล้วอ้าวไม่เป็นไรตามสบายแต่กูก็ไม่เข้าใจว่ากูทำอะไรผิดวะ
อ๋อ ขนาดสนิทกันยังโหตาลอยเลยตาลอย
ใครให้ผ่านก็ยกมือมาเลยครับ
ผ่านก็ได้มันมาขนาดนี้แล้ว
เอาครับเอาครับเอาครับ
ไอตัวเนื้อไม่เท่าไหร่แต่ผมคิดว่าเขาคิดในการอธิบายไปแล้ว
เหมือนที่มึงคิดนั่นแหละเหมือนที่มึงคิดแหละ
อ่าตัดช่วงเมื่อกี้ไปเลย
เทปนี้เหมือนเป็นการร้อง ขอกัน ยกมือไหว้กันเป็นสสเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มันเหมือนต้องอาศัยอีกคนนึงช่วยอธิบายอะแต่ไม่ไม่มีใครอธิบายเหี้ยอะไรเลยคือแม่งแบบว่าเปิดให้ไม่งงต่อไปเรื่อยๆแล้วแบบหวังพึ่งคนต่อไปมึงช่วยอธิบายให้
แล้วเนี่ยสุดท้ายเนี่ย สี่บรรทัดอธิบายบรรทัดเดียว
โอเคคนสุดท้ายก็คือนายเอ๊ะ
กูออกกำลังกายได้เลยไหม
เอาหน่อยเอาหน่อยลองก่อน
วัตถุดิบรองของนายเอ๊ะก็คือความเร็ว โอ้โหความเร็ว
มันจะอยู่ยังไง จะตามสบาย ฉันไม่เข้าใจ
ความเร็วอ่ะ
เร็วเร็ว
ไม่ได้ว่ะ
ความเร็วแปดสิบเธอว่าเร็ว ฉันไม่เข้าใจ
อ๋อสรุปทะเลาะกันเรื่องขับรถ
ขับรถไอ้เหี้ย
กูได้ละความเร็วแปดสิบของรักเรา คงไม่เท่ากันนี่
แปดสิบเหี้ยอะไรวะ
ทำไมอุปมาอุปไมยป่ะครับ
แปดสิบของแต่ละคนอ่ะมันไม่เท่ากัน
แปดสิบผมว่าขับพอดีในเมืองแต่รัฐเนี่ยเขาบอกว่าเร็วไป
เราเราเราโยงเข้าการเมือง
อันนี้อันนี้กฎหมายใหม่
อ๋อโอเคโอเค
ว่าในเมืองตอนนี้เขาลดเหลือห้าสิบแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะจบคนอธิบายอีกซ้ำเนี่ยความเร็วแปดสิบของรักเรา คงไม่เท่ากันความรักของเธอกับฉันเฮ้ยสบาย นี่ ไอ้เหี้ยสบายนี่กูแต่งไว้ให้ต่อเลย
อ่าใครให้ผ่านยกมือฮะ
อ่าลองดูลองดูลองดูอยากจะรู้ว่ามัน มีบุญคุณกันหมด
ซึ่งรอบต่อไปให้พี่ผมจะบอกว่าคนที่ต้องแต่งต้องจับการ์ดด้วยครับ
เรายังมีการ์ดพิเศษให้สุ่มหยิบซึ่งจะมีคำสั่งต่างๆเพื่อเพิ่มความสนุกอีกด้วย
อ่านะ
วัดอังคุคุจิ
อ่า
โอ้ยเฮีย
จับการ์ดเลยครับจับการ์ดเลยครับ
เฮียอ่านยากสัตว์นี่ลองดูดิ
มันหัวทิ่ม
คุณไม่ต้องใช้ keyword แต่งได้ตามสบาย
จับเวลา
อ้าวแล้วท่อนเพลงยังไม่ได้เปิดเลยไอ้เฮียเฮ้ยวันนี้หยาบจัง
ความเร็วแปดสิบของรักเรา ไม่เท่ากัน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาชีวิตจริงมาเขียนนี่
ลองร้องดูก่อนลองร้องดู
แบบมันมันจุกอกมันพูดไม่ออกอ่ะมันมันไม่มีคำลา
ความเร็วแปดสิบของรักเรา
คงไม่เท่ากัน
ตอนเราอยู่ด้วยกันฉันคงไม่มันใช่ไหม เราก็คิดเองนะว่าอะไรไม่มันก็แล้วแต่
เดี๋ยวนะในนี้มันไม่เขียนอะไรเลย มันจะพูดอะไรมันก็พูด
ออกมาจากจิตใต้สำนึกล้วน
ๆกูบอกว่าให้มึงนึกถึงตอนนั้นว่ามึงแก้ปัญหายังไง
ทั้งหมดเนี่ยคิดว่าอ๋อที่เธอต้องไปเพราะว่าฉันคงไม่มันใช่ไหมไงเวลาเราอยู่ด้วยกันอ่ะมันไม่ถึงใจอะพี่ เอ้ามันมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับ
จริงๆมันดีนะเนี่ยจบปัญหาไอ้สี่ห้าบรรทัดบนทั้งหมดเลยมึงพูดไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยอันนี้
บรรทัดทองว่ะ
อันนี้คือบอกเพลงหรือบอกผม
เพลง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 
ใครให้ผ่านยกมือ
ผ่านผ่านผ่าน คมด้วย
มันได้ฉันคงไม่มันใช่ไหม
เอาเขียวครับผมครับ
เขียว keyword ของพี่จ๊อบก็คือโบกมือฮะ
ยินดีด้วยการของคุณไม่มีอะไรเลยก็คือโบกมือมีผล
ฉันคงไม่มัน
ใช่ไหมโต๊ะโต๊ะ ว่างเปล่าอยู่เลย
วันนี้ยังไม่มีการออกกำลังเกิดขึ้นเลยนะครับ
จะแถกันมาสัก ว่ายกันเป็นสสขนาดนี้
เราเราอยู่ด้วยกัน ฉันคงไม่มันใช่ไหม
ก็โบกมือลากันไปเลย เอิงเอิงเอ้ย
คนแรกเลย
เหมือนเหมือนกำลังจะมา
คุณนึกว่าจะมีอะไรเยอะแยะเออเออเออด้วย
คุณคุณมันได้จบลงแล้ว
ใครให้ผ่านยกมือ
ผมยังไม่ให้เลย
สควอตดีกว่าพี่ดูละ
สีเหลืองครับ
เอานะ ให้คนที่อายุน้อยที่สุดในโต๊ะแต่งแทน
เหลือมึงกับกูละมึงปีอะไร
กูสามหนึ่ง
กูก็สามหนึ่ง
กูมกรา
กูมีนา
มึงเลย
Happy birthday to you
ยังไม่ถึงพี่
แปลว่าโบกมือเป็นของพี่อิฐครับ
เป็นไงใช้ได้อยู่นะเอาเรื่องอยู่นะลองเอามือขึ้นสิ
หนักกว่าเดิมไอ้จะยังไอ้เหี้ย
ตอนเราอยู่ด้วยกัน
ฉันคงไม่มันใช่ไหม
ก็โบกมือลากันไปเลย
เฮ้ยมันก็คำของเพื่อนมึงเนี่ย
เออเลย
อ่ะใครให้ผ่านยกมือ
อ่ะผ่านอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นั่นไม่เสียเวลาไอ้เหี้ย
โทษโทษพี่บ้าไปเนี่ย เฮ้ย
ตอนจ็อบไม่ผ่าน
ไอ้ไม่ผ่านได้ไง
โอ้โหลากันไปเลยอ่ะ
โลกนี้มันอายุติธรรมขนาดนี้ว่ะ
อ่ะใครผ่านยกมือ
ผมก็ไม่ไม่ผ่าน ไม่คิดไม่ทัน
ไปเลยครับแทนที่เลยครับ
โอเค ไล่
ทางออกของรายการนี้
เลือกเพื่อนช่วยแต่งได้หนึ่งคน เอาน้าแล้วกัน เออเผื่อน้ามันแบบว่ามีไอเดียอื่น
กูมาประสบการณ์ในวงการ
ตาเบิกโอ่ง
ก็โบกมือลากันไปเลย
เออเออ
ไป
ฉันคงไม่มันใช่ไหม
ดีนะผมเข้าฟิตเนสแล้ว
ทำได้เพียงโบกมือลา อะไรเนี่ยแบบเอาทำเอาความเศร้าทำเอาเจ็บไปได้
ไอ้เหี้ย memory เลยกูชิบหายแล้ว
โอ้ยมันใช่ไหม
ทำได้เพียงแค่ต้องโบกมือลาความเศร้าทำเอาเจ็บ
แค่บอกมือลา ลากยาวก็ได้พี่
ก็ได้นะทำได้เพียงแค่ต้องโบกมือลา
อ่าใครให้ผ่านยกมือ โอเค คนสุดท้ายก็คือพี่อิฐนั่นเองครับ
อ๋อผมต่ออีกเหรอเนี่ย
วัตถุดิบรองของพี่อิฐก็คือคำว่า
ฮ่า ฮ่าฮ่า ไปมาเลยโอ้ยวีเบซัมโปโปชีตงชีตงโอ้โห
ในลอยแรงตี
เออนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
และเด็กที่ดูรายการอยู่เพลงเฮีย แล้ววัตถุดิบรองของพี่ก็คือคำว่านอยฮะ
น้อย
น้อย
ทำได้เพียงแค่ต้องโบกมือลา ฮ่าฮ่าฮ่าหน่อย
ฮาหน่อย
ฮาหน่อย
เป็นเพลงส่งเสริมในการการท่องเที่ยว
ใช่ ตัวช่วยผมนะครับปึ๊บเหลือเวลาแต่งสามสิบวิ
อ่ะกูว่าจับต่อไปเลยดีกว่า
ออกกำลังกายเลยห้าห้าน้อย
มาหน่อย
เฮ้ยได้นะเว้ย อ่ะกูให้ผ่านคนหนึ่งอ่ะ จริง เอาดานังมาก่อนก็ได้ดานังดานังและฮานอย
ดานังดาลัดและฮานอย
เอ้ย คมกิบ
ได้เพียงแค่ต้องโบกมือลา ต้องโบกมือลา
เหยียบไปสองร้อย ตื้อ อะไรสักอย่างอะ กำลังแบบ
อ่าให้อีกสามสิบวิ
ผมไปยืนได้ผมไปยืนได้ผมกำลังคิดถึงว่าเหยียบไปสี่ร้อยหรือสามร้อยอะไรประมาณเนี้ยเออกำลังแบบเฮ้ยหาหาลงอยู่
อ่า ไม่เป็นไรสคอตก่อนแล้วกัน
ผมไปเหยียบตรงนู้นก่อนครับ อ้าวสีแดงอีกแล้ว
โอ้
สีแดงอีกแล้ว อย่าบอกนะว่าฮานอยอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ดีโอ้ยได้แล้วได้เพียงแค่ต้องโบกมือลา หน่อยแบบคนหัวเราะทั้งน้ำตา
เฮ้ย เฮ้ย สรุปได้ยืนไม่ถึงนาทีเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับแหม
ผ่านไหม
ผ่าน
โอเคอ่ะจับคนต่อไปครับ
สีฟ้าครับ สีฟ้าเอ้ยแล้วเขาเต้นรำเว้ย
พี่เด็กยุคนี้ไม่รู้จัก
อ๋อ เอาออกไปเลยฮะ
แล้วก็วัตถุดิบรองของพี่เคนก็คือคนแพ้
คนแพ้อย่างเงี้ยเหรอคนแพ้เหรอ
ก็ต้องดูแลตัวเอง
คนแพ้แบะแบะแบะ
นี่มันแผะหรือแกะวะเนี่ย
แพะแกะ
อ๋อ
โอ้ยต้องมาตามแก้
ใช่แบบคนหัวเราะทั้งน้ำตา
คนแพ้ไม่มีสิทธิ์พูดจา ลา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  ถ้าคิดว่าไม่ได้ให้ย้อนไปดูต้นเพลง ถ้ามันมาทรงนี้แล้วมันก็ต้องอย่างนี้น่ะ
ผ่านไหม
ผ่านครับผ่าน
ผ่านครับผ่านครับ
ท่อนสุดท้าย
อาเขียวครับ
คนปิด
ปิดเรื่อง
จบเพลงก็กูยังไม่เขียนสักท่อนนึงอ่ะ
โหแล้วพี่เขียนเยอะแยะเลยนะน่ะเต็มสมุดแล้วน่ะ
โหนี่กูกวีซีไรต์เลยเนี่ยวันเนี้ยเนี่ย เฮียไม่มาสักท่อนนึง
ซึ่งวัตถุดิบรองปิดเรื่องของเราก็คือคำว่าหมา
หมา
โอ้โห
แค่ไม่จะพูดจา ลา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  มีสิทธิ์จะพูดจา ลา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 
ทำได้เพียงนั่งเหงาอยู่กับหมา ไม่เหลือใครฮะไม่เหลือใคร
ใช่
ก็เลยต้องอยู่กับหมาตอนสุดท้ายถ้าเป็น เอ็ม วี กล้องซูมเอามาเฉลยออกมีหมานั่งข้างในรถ
อย่าลืมใบไม้ต้องมีใบไม้ร่วงด้วยลองทูเอา
พูดไปพูดไปอธิบายไปอธิบายไปผ่านไหม
มันมันดูเหมือนขาดไปป่ะพี่เออเหมือนคำมันไม่ครบอ่ะลองลองร้องดูลองลองดูลองร้องดูไหม
ทำได้เพียงนั่งเหงาอยู่กับหมา ไม่ครบเป๊ะ กูไปตะคอดีกว่า
ซึ่งคนสุดท้ายก็คือนางเอครับเป็นคนปิดนะ
มีสิทธิ์จะพูดจา ลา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 
เราคงเป็นได้ก็แค่หมา ในสายตาเธอ
อ๋อ
อันนี้ช่วย
โอ้ย
กราบขอบพระคุณ
ผ่านไหม
ตบมือกันเกลียวขนาดนี้มันต้องถามอีกเหรอ
อ่ะจบเพลง ชื่อเพลงอะไรดีวะ
น้ำตาฮานอย
เอ้ยน้ำตา
ได้นะได้นะน้ำตาฮานอยคนที่ดูอยู่มีใคร create คนนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมก่อนจะไปฟังเพลงเต็มฮะเดี๋ยวให้พี่อิฐกับพี่จ๊อบฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับพี่
ครับ
ติดตามได้ทางช่อง YouTube รับทราบนะครับผมอ่าแล้วก็มี TikTok ด้วย
เราจะไปอีวงอีเวนต์ใหญ่กัน
ฟูมี
อ่าฟูมี
พี่ก็ไปด้วยนี่
ใช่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 
ก็เทศกาลรวมอินฟลูเอนเซอร์
อ๋อ
ประมาณพันแปดร้อยกว่าช่อง
โอ้โหจากที่ไหนเนี่ย
ก็จะมีพวกเรานี่แหละไป
แล้วเราจะเล่นเพลงนี้ไหมพี่
ไม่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 เอาไม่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 เอาอ่ะประมาณนี้ฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเพลงเต็มกันเลย
นั่งอยู่บนรถแล้วเตรียมใจ ว่าเธอคงเข้าใจว่าการเดินทางที่ต้องไป
เธอคงเข้าใจ
และระยะทางที่ไปบ้านเธอ มันช่างแสนไกลแต่เธอจะไปตามสบาย ฉันไม่เข้าใจความเร็วแปดสิบของรักเรา คงไม่เท่ากันตอนเราอยู่ด้วยกัน
ฉันคงไม่มันใช่ไหม
ทำได้แค่เพียงโบกมือลา หา หน่อยแบบคนหัวเราะทั้งน้ำตา คนแพ้ไม่มีสิทธิ์พูดจา ลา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 เราคงเป็นได้ก็แค่มา ในสายตาเธอ
วันนี้ขอบคุณพี่จอพี่เอกจากรับทราบ
ขอบคุณครับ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 
เอ้ยไม่จับการ์ดเลย
ไม่จับการ์ดเลยโอเคใจเย็นทุกคน
เออ
เอาไอ้เหี้ย เดือดร้อนเนี่ย
ถ้าไอ้นี่ไม่ออกมานะมึงก็ยังอยู่อย่างนี้แหละบือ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 
ก็เมื่อกี้ที่พี่นั่งคิดมาคือไม่ได้ใช้เลย
บือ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 
โอ้นั่งคิดตั้งนานนะ